EP 1 พลิกชะตาฟ้า องค์ชายไร้ค่า จุดเริ่มต้นของโชคชะตา ในมหานครที่ไม่เคยหลับไหล แสงสีจากตึกสูงระยิบระยับ ราวกับดวงดาวที่ตกลงมาสู่พื้นดิน หากแต่ชีวิตของใครบางคนกลับไม่ได้ส่องสว่างเฉกเช่นแสงไฟเหล่านั้น ภูวิน หรือเพียงแค่ภูวินสำหรับเพื่อนฝูงและคนรู้จัก นักศึกษามหาวิทยาลัยหนุ่มหล่อ ที่ชีวิตผูกติดอยู่กับความขยันขันแข็ง เขาแบกความหวังของครอบครัวไว้บนบ่าเล็กๆ ทำงานพิเศษสารพัดอย่าง ตั้งแต่พนักงานร้านสะดวกซื้อยันเด็กเสิร์ฟ เพื่อแลกกับค่าเทอมและอนาคตที่ดูจะยังมืดมน ค่ำคืนเหนื่อยล้าอีกคืนหนึ่ง ภูวินเดินเท้ากลับห้องเช่าซอมซ่อ แสงไฟสลัวจากเสาไฟฟ้าข้างทางทอดเงายาวเหยียดตามร่างที่อ่อนแรง ดวงตาคมคู่สวยปรือปรอย ใต้ดวงตามีรอยคล้ำจางๆ บ่งบอกถึงการพักผ่อนที่ไม่เพียงพอ เขาเร่งฝีเท้า หวังเพียงจะได้ทิ้งตัวลงบนที่นอนเก่าๆ ทันใดนั้น เปรี้ยง เสียงฟ้าผ่าดังสนั่นก้องกังวานเหนือศีรษะ ราวกับสัญญาณเตือนภัย ภูวินเงยหน้ามองท้องฟ้ามืดครึ้ม สายฝนเริ่มโปรยปรายลงมาเม็ดแล้วเม็ดเล่า เขาถอนหายใจกับความซวยซ้ำซ้อน ซวยจริงโว้ย เขาพึมพำกับตัวเอง รีบสาวเท้าให้เร็วขึ้น ทันใดนั้นเอง แสงไฟสว่างจ้าจากรถยนต์คันหนึ่งก็พุ่งตรงมา ราวกับปีศาจร้ายที่โผล่มาจากความมืดมิด ภูวินเบิกตากว้างด้วยความตกใจ เสียงยางรถยนต์เสียดสีกับพื้นถนน ดังสนั่นก่อนที่ทุกอย่างจะดับวูบลง พร้อมกับความเจ็บปวดที่แล่นปราดไปทั่วร่าง ความมืดมิด มันปกคลุมทุกสิ่ง ราวกับห้วงเวลาหยุดนิ่ง ภูวินรู้สึกเหมือนร่างกายของเขากำลังล่องลอย ไร้น้ำหนัก ไร้จุดหมาย มีเพียงเสียงอื้ออึงในหู แล้วความเย็นยะเยือกที่กัดกินเข้าไปถึงกระดูก แล้วสติก็ค่อยๆ กลับคืนมาทีละน้อย ความเจ็บปวดทุเลาลง แต่ความหนักอึ้งที่ศีรษะกลับเพิ่มมากขึ้น ภูวินพยายามเปิดเปลือกตาหนักอึ้ง ภาพแรกที่ปรากฏคือ เพดานไม้แกะสลักลายประณีต วิจิตรบรรจง ราวกับหลุดออกมาจากภาพวาดโบราณ ไม่ใช่เพดานห้องเช่าเก่าๆของเขา กลิ่นหอมอ่อนๆของดอกไม้ และเครื่องหอมบางชนิดลอยอบอวล แตกต่างจากกลิ่นอับชื้นในห้องของเขาโดยสิ้นเชิง รอบข้างเงียบสงัด จนกระทั่งเสียงกระซิบกระซาบแว่วเข้ามาในโสตประสาท องค์ชายฟื้นแล้วเพคะ จริงหรือ ไม่น่าเชื่อ นี่มันที่ไหนกัน เสียงของเขาแหบแห้ง ราวกับไม่ได้ใช้มานาน ทันทีที่เปล่งเสียง คนกลุ่มหนึ่งที่นั่งรออยู่มุมห้องก็รีบคลานเข่าเข้ามา พวกเขาสวมชุดผ้าเนื้อดี สีสันแปลกตา คล้ายกับชุดที่เคยเห็นในละครโทรทัศน์จีนโบราณ องค์ชาย ท่านฟื้นแล้วเพคะ สาวใช้คนหนึ่งร้องไห้ด้วยความดีใจ เกิดอะไรขึ้น พวกเจ้าเป็นใคร ภูวินขมวดคิ้วมุ่น พยายามประติดประต่อเรื่องราว องค์ชายทรงความจำเสื่อมหรือเพคะ ขันที่ร่างท้วมเอ่ยด้วยความตกใจ เมื่อวานท่าน ภาพความทรงจำที่ไม่ใช่ของเขาสาดแทรกเข้ามาในสมองอย่างรวดเร็วราวกับฟ้าผ่า องค์ชาย เจิ้นลู่ เสเพ ไร้ค่า คำดูถูกเหยียดหยามต่างๆหลั่งไหลเข้ามาจนภูวินแทบทรุด เขาพยายามขยับตัว แต่ร่างกายกลับหนักอึ้ง ราวกับถูกตรึงไว้กับที่นอน เขาสำรวจไปรอบห้อง ผ้าไหมเนื้อดีสีทองอาราม เครื่องเรือนม้าแกะสลักลวดลายวิจิตรบรรจง โต๊ะเก้าอี้ทุกอย่างล้วนหรูหราเกินกว่าที่เขาเคยสัมผัส ไม่นานนัก เสียงหวานใสก็เอ่ยด้วยความเป็นห่วง พร้อมร่างที่บอบบางอรชรของผู้หญิงคนหนึ่งที่เรียบก้าวเข้ามาในห้อง ใบหน้าของพระองค์งดงามราวกับเทพธิดา แต่แววตากลับเต็มไปด้วยความเศร้าสร้อยและกังวลเมื่อทอดมองมายังภูวิน ลู่ เอ๋อ เจ้าฟื้นแล้วหรือลูก แม่เป็นห่วงเจ้าแทบแย่ พระองค์ตรัสพลางลูบศีรษะภูวินอย่างอ่อนโยน ความรู้สึกอบอุ่นและคุ้นเคยอย่างประหลาด แผ่ซ่านไปทั่วหัวใจของภูวิน แม้เขาจะไม่รู้จักผู้หญิงตรงหน้า แต่ความรักที่สัมผัสได้นั้น กลับทำให้เขารู้สึกราวกับได้พบเจอมารดาที่พลัดพราก ท่าน ภูวินพยายามเอ่ยเรียก แต่กลับไม่รู้จะใช้คำใด ข้าคือเสด็จแม่ของเจ้า พระองค์ตรัสด้วยรอยยิ้มบางๆที่แฝงไว้ด้วยความขมขื่น ยังไม่ทันได้ซักถามอะไรเพิ่มเติม เสียงประกาศอันทรงอำนาจก็ดังขึ้นจากหน้าประตู องค์ไทเฮาเสด็จ องค์ฮองเฮาเสด็จ องค์ชายราชธานีเสด็จ บรรยากาศในห้องพลันตึงเครียด คนรับใช้ทุกคนรีบทรุดตัวลงบนพื้น ภูวินมองไปยังประตูที่เปิดออก ปรากฏร่างของผู้สูงอายุที่สง่างาม แต่แววตากลับเย็นชา ตามด้วยสตรีสูงศักดิ์อีกสองท่าน หนึ่งในนั้นมีใบหน้าเย่อหยิ่ง และแฝงไว้ด้วยความรังเกียจ ยังไม่ตายเสียทีนะ เจ้าลูกไม่รักดี เสียงเย็นเยียบขององค์ไทเฮาดังขึ้น องค์ชายทรงประพฤติตนเหลวแหลก สร้างความเสื่อมเสียให้ราชวงศ์ องค์ฮองเฮาตรัสด้วยน้ำเสียงแข็งกระด้าง ข้าว่าเขาคงแกล้งป่วย เรียกร้องความสนใจกระมัง องค์ชายราชธานีผู้เป็นโอรสองค์โตขององค์ฮองเฮาเอ่ยด้วยรอยยิ้มเยาะเย้ย ภูวินรู้สึกเหมือนถูกตบหน้า คำพูดเหล่านั้นเต็มไปด้วยความดูถูกเหยียดหยาม เขาเหลือบมองเสด็จแม่ที่ก้มหน้าด้วยความเศร้าหมอง พอได้แล้วท่านย่า ท่านแม่ ท่านพี่ เสด็จแม่ของภูวินเอ่ยเสียงแผ่วเบา ลูกของหม่อมฉันเพิ่งฟื้น ฟื้นมาก็เท่านั้น องค์ฮองเฮาแทรกขึ้น ข่าวเรื่องที่พระน้องนางพัวพันกับการทุจริตในราชสำนัก ช่างน่าอับอายยิ่ง คำกล่าวหาที่ไร้เหตุผลราวกับมีดกรีดแทงหัวใจเสด็จแม่ ภูวินมองเห็นความเจ็บปวดในแววตาของพระองค์ ความโกรธและรู้สึกไม่ยุติธรรมปะทุขึ้นในใจ เขาไม่ใช่องค์ชายเสเพผู้นั้นอีกต่อไป เขาคือภูวินทิน ผู้ที่ต้องดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดมาตลอดชีวิต เขาจะไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายคนที่รักเขาอย่างบริสุทธิ์ใจ ข้าอยากได้แผนที่อาณาจักรนี้ ภูวินเอ่ยเสียงดังชัดเจนทำลายความเงียบในห้อง คนรับใช้ทุกคนต่างมองหน้ากันด้วยความงุนงง และตำราประวัติศาสตร์ที่สำคัญที่สุด เอามาให้ข้าเดี๋ยวนี้ ภูวินมองออกไปนอกหน้าต่างบานใหญ่ โลกที่ไม่คุ้นเคยทอดตัวยาวสุดหูสุดตา เขาไม่รู้ว่าโชคชะตานำเข้ามาที่นี่ด้วยเหตุผลใด แต่สิ่งหนึ่งที่เขามั่นใจคือ เขาจะไม่จมดิ่งอยู่กับความไร้ค่าของร่างนี้อีกต่อไป คลืนคลืน เสียงทุ้มต่ำดังมาจากภายนอก ตามด้วยเสียงประกาศก้องกังวาน แจ้งข่าว กองทัพแคว้นฉิน เริ่มเคลื่อนทัพประชิดชายแดนทางเหนือ ขอให้ทุกหน่วยเตรียมพร้อม สงคราม ภัยคุกคามจากภายนอกซ้ำเติมความวุ่นวายในราชสำนัก ภูวินกำมือแน่น แววตาแน่วแน่ พลิกชะตาฟ้างั้นหรือ เขาพึมพำกับตัวเอง ข้าจะลองดูสักตั้ง
หากคุณชื่นชอบเรื่องราวของพลิกชะตาฟ้า องค์ชายไร้ค่า และอยากเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนให้พวกเราสร้างสรรค์นิยายเสียงดีๆ แบบนี้ต่อไป สามารถร่วมเป็นกำลังใจให้ทีมงาน ได้ตามช่องทางที่ปรากฏบนหน้าจอครับ ทุกการสนับสนุนคือกำลังใจอันยิ่งใหญ่ของพวกเรา ขอบคุณครับ